หลายคนอาจสงสัยเวลาสั่งผลิตกล่องในโรงพิมพ์ของเราจริง ๆ แล้วใช้เครื่องจักรอะไรบ้าง วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเครื่องจักรตัวจริง ที่เปลี่ยนไอเดียบนหน้าจอให้กลายเป็นแพ็กเกจสวยๆ ที่ลูกค้าถืออยู่ในมือ เริ่มที่เครื่องตัดกระดาษ เครื่องนี้คือด่านแรกที่สำคัญมากๆ
หน้าที่คือการตัดกระดาษให้ได้ขนาดที่พอดีตามที่ออกแบบไว้ ถ้าตัดไม่เป๊ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมีปัญหาทันที
และต่อมาหัวใจสำคัญของโรงพิมพ์ เครื่องพิมพ์
ที่นี่แหละที่ไอเดียการออกแบบของลูกค้าถูกพิมพ์ลงบนกระดาษจริง สามารถถ่ายทอดสีสัน ความคมชัด และคุณภาพทั้งหมดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ
งานพิมพ์ที่เสร็จแล้วจะถูกส่งเข้ามาที่เครื่องเคลือบ
เพื่อเพิ่มชั้นฟิล์มบางๆเคลือบไว้บนผิว ไม่ว่าจะเงาหรือด้าน ไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ยังช่วยป้องกันรอยขีดข่วน ทำให้กล่องทนทานยิ่งขึ้น
จากนั้นก็มาถึงเครื่องไดคัต
หน้าที่คือการตัดตามแบบกล่องเพื่อขึ้นรูปจริง กลายเป็นทรงกล่องที่เราเห็นกัน
ขั้นตอนสุดท้ายคือการปะกาว
เครื่องนี้จะช่วยขึ้นรูป พับ ปะ กาว ทำให้แพ็กเกจของคุณพร้อมออกเดินทางสู่มือลูกค้านั่นเอง
นี่คือ ห้า เครื่องมือหลักๆ ในโรงพิมพ์ package-dd ที่ทำให้งานออกมาสวย สมบูรณ์และพร้อมใช้งานได้จริง พอเบื้องหลังแพ็กเกจทุกชิ้นมีความใส่ใจในทุกขั้นตอน